ยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบห้าบาทครับมีทุกอย่างครับแก้วน้ำตลาดเทศทูกระป๋องกระปุกพลาสติกใส่เกลือใส่พริกใส่ปลาร้า ใส่ในอยู่ในกินก็ได้ครับพี่น้อง ครับมีหมวกมีปลอกแขนมีหลายๆอย่างครับ มีถุงเท้ากันหอยก็มีพี่น้อง ถุงเท้านักเรียนถุงเท้าผู้ใหญ่มีหมดพี่น้อง ปลอกแขนก็มีนะครับเด้อยี่สิบบาทครับปลอกแขนถูกๆครับ นี่ครับ ครับยี่สิบบาทครับ ถูกถังกะละมังหม้อก็มีพี่น้อง กระจก อุปกรณ์ใส่ครัวเรือนตะลอกตะหลิวกระซ้อนถุงมือมีหมดพี่น้อง นี่ครับยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทสูงสุดยี่สิบห้าครับ โต๊ะตั้งเก้าอี้มีหมดพี่น้อง ล่างด้านวางของสั่นใส่รองเท้ามีพี่น้องเอ้ย นี่ครับร้อยสามสิบครับ ถึกๆเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถึกๆได้พี่น้องร้อยสามสิบนี่ วางรองเท้าวางถ้วยวางซ้ำวางหยังได้หมดพี่น้องวางแนวอยู่แนวกินวางขนมนมเนย ตลาดเช้าเด้อครับเด้อประจำหมู่บ้าน เดินเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ครับพูดถังกะละมัง มีหมดครับ จากก็มีครับกะละมัง ใส่เขาใส่น้ำก็ได้ครับเป็นโล่ก็มีเป็นสังกะสีก็มีครับพี่น้องไม่ถูพื้น อมสูบลมครับกระติกน้ำก็ถูกๆครับ ราคาร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าร้อยหนึ่งครับร้อยยี่สิบสูงสุดพี่น้อง นี่ครับ ขายดิบขายดีนะครับเด้อแม่ค้าครับ
ห้าหกค่ะหกสิบบาทค่ะ
ผู้ขายบริษัทมือเศร้าตีนี่ครับขายดิบขายดี มาทางนี้กับท่องนะครับเด้อพี่น้องท่องครับ ครับท่องท่องครับ ครับสวยๆงามๆครับใกล้ปีใหม่พี่น้องฝากมาสนับสนุนแม่ค้าเฮาเด้อครับเด้อ ท่องมาใหม่ๆทุกมื้อครับ ครับ
ทองคำ ทองคำจ้า
<laughs> มีสอยมีแหวนครับ
แหวน
มีสอยข้อมือครับสอยข้อก็มีครับตลาดเช้าบ้านขามเนาะครับ มักสวยมักงามก็มาซื้อได้อพี่น้องเด้อ ครับผักมีสลัดมีแครอทมีผักกาด หัวมีบักเขือมีบักพริก มีหอมครับ มีบักพริกพี่น้อง มีหอยพร้อมครับ นี่ครับหอยครับ เอาไปก้อยไปตำซั่ว ไปลาบครับพี่น้อง นี่ก็มีปลาเผาพร้อมนะครับเด้อมีข้าวเหนียวให้พร้อมครับนี่ครับปลาเผาใหม่ๆสดๆครับทุกซอกพี่น้อง ตะกุนดอกกระทิงแดงครับ คนสวยครับ คนสวยครับ
ไปเฮ็ดงานนะคะการเติมพลังกันก่อนด้วยเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบของเรานะคะแช่มาแล้วเย็นๆพร้อมดื่มสดชื่นแน่นอนทำได้ซื้อแบบเป็นขวดเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกไปว่าสองขวดนี้โดนมีไทย แต่ถ้าซื้อหาขวดได้อะไรเอ่ยหาขวดค่ะคุณแม่ไปรับฟรีอีกหนึ่งขวดนะจ๊ะเพราะว่าทีมงานใจด้วยอันนี้ก็คือรายการพิเศษที่เราจับแจกให้นะคะที่
ครับบักเขียเขียบ้านๆครับปลูกเองพี่น้อง
เพื่อนพ่อนะคะและที่สำคัญเลยเอ็มร้อยห้าสิบ
นี่ครับเขียบ้านๆมีกระชายมีขิงมีข่ามีตะไคร้
เด็ก
มีหยวกมีบักฟักครับมีทุกอย่างครับ
ถูก
น้ำพริกก็มี
เลยนะคะจะบอกว่า
ต้มผักก็มีครับบ้านๆครับ
เอ็มร้อยห้าสิบยังคงเป็นเครื่องดื่มนะคะคณะหมอลำ
นี่ครับแม่ค้าเฮาบ้านขามครับ ของใหม่ๆทุกเช้าครับ
ของประไทย
สดๆครับทุกเช้า
สี่คณะนี้นะคะ
ของใหม่ๆแต่แม่ค้าคนเก่าอยู่นะครับเด้อ
มีระเบียบวาทศิลป์ค่ะนะคะมีประถมบันเทิงศิลป์
นะครับปิ้งไก่ครับตับไก่หมูปิ้งครับพี่น้อง
ร้อยและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ๊ะสี่คณะนี้มาทำการแสดงที่ไหนจะบอกว่าเป็นประชาสัมพันธ์นะคะส่วนใครที่บอกว่าอยากจะซื้อ
ปีกไก่ก็มีครับ ครับผักสดๆพี่น้อง
เอ็ม ร้อยห้าสิบหรือรางวัลกับเราก็เรียนเชิญได้เลยฝั่งด้านนี้นั่นเองค่ะ
เต่าเลยครับบักอือฟักทองก็มีครับ ครับเอา ผักสดๆจากสวนพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่พี่น้องเข้ามานั่งขายทุกเช้าเด้อครับเด้อ
มันมีอยู่เฮียน
ครับ
จากสามโลร้อย
ครับปลาตะเพียน
ยายเอาถุงใหญ่มาเนี่ยยาย
ปลาตะเพียนพี่น้อง สดๆจาก แม่น้ำนะครับผม
ขวดละสิบบาทซื้อสองขวดวันนี้ได้จับไข่พาโชคลุ้นรางวัลด้วยนะคะ
นี่ครับ สิบบาทครับ ครับ น้องๆคนสวยครับมาขายกะทิแขกครับ
เอาเอาไปเลยสองขวดขวดนี่
ครับน้องๆเข้ามาขายเอ็มร้อยห้าสิบครับ
ซื้อสองขวดแบบนี้ก็จีได้ลุ้นรางวัลค่ะหยิบมาเลย อันนี้ทอนไหมแปดสิบบาท ให้ให้คนพี่ลุ้นรางวัลหน่อย
หยิบมาเลยค่ะคุณพี่
ไปนะคะ ในนี้จะมีเสื้อมีหมวก มีผ้ากันเปื้อน มี ยู เอส บี ด้วย
พามพระนามพามพามพาม
จับรางวัลพี่น้องจับรางวัลครับ
รางวัลที่ได้โอ้โหได้เป็นเสื้อยืด เอ็ม ร้อยห้าสิบหนึ่งตัวค่ะ
โอ้ได้เสื้อไปหนึ่งตัว
นี่รางวัลใหญ่เราออกแล้วนะคะ ขออนุญาตเซลฟี่ด้วยหน่อยนะคะ
ครับได้ได้ครับ เลยครับ
นี่
น้องๆเขา
งามบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ
ครับงามงามงามสวยครับสวยสวยเสื้อยืดครับ
นี่ เอ็ม ร้อยห้าสิบคนเกินร้อย
มีการนะครับสนับสนุนเอ็นร้อยน้องๆลูกหลานเขาครับมีจับฉลากพร้อมครับพี่น้องตลาดเช้าครับ
แมนค่ะจับรางวัลแล้วได้เสื้อแค่สองขวดนั่นเองนะคะ อ่ะหนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ
ครับ
พี่มองกล้องด้านนี้ให้หน่อยนะคะ พี่เข้ากล้องด้วยกันหน่อยค่ะอ่ะเดี๋ยวกล้องฝั่งนี้นะคะ
โอเค โอเคมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม
เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเย้อ่ะ
ครับเสื้ออะไรพี่น้อง
เอาเส้นเอาถุงปะ
นี่เบิ่งนี่เขาปฏิลุ้นรางวัลกันแบบนี้
ก็ได้
อ่ะนี่นี่จับรางวัลเลยค่ะคุณพี่คะ
ได้อะไรไหมคะฝั่งด้านนี้ค่ะ
ดื่มฟรีหนึ่งขวดค่ะ
ได้ฟรีไปหนึ่งขวดจ้า
นี่ครับมีจับรางวัลพร้อมพี่น้อง สนับสนุนเอ็มร้อยมีจับรางวัลพร้อมพี่น้อง
ส่งมอบบทเพลงนี้ให้กับทุกคนค่ะ พร้อมสมัครแดนเซอร์หนาเวทีเด้อ
ขอบคุณนะคะ รับอีกซื้ออีกสองขวด
แน่นอน
มองเห็นน้ำที่ที่เคยมีความหลัง ขวดละสิบบาทนั่นเองนะคะแช่เย็นๆพร้อมดื่มพร้อมทานกันเลยค่ะนะคะอย่างที่บอกไปว่าฝากไว้ด้วยเด้อนะคะสำหรับขวดแรกของวันนี้ตื่นเช้ามานะคะดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบค่ะนะคะจะได้แบบ
สนับสนุนเขาก็มาหลายอยู่พี่น้องขนมนมเนย
สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะมีเรี่ยวมีแรงทำงานสู้งานกันได้ตลอดทั้งวันกันเลยไอ้มาเสียหายลุ้นรางวัลซื้อปุ๊บสองขวดยี่สิบบาทก็ได้ลุ้นแล้วแต่ถ้าวันนี้ซื้อห้าขวดใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานใจดีแจกเพิ่มไหนครับพ่อแม่พี่น้องใครที่บอกว่ากินเอ็มร้อยห้าสิบอยู่แล้วสำหรับวันนี้ฝาเปล่าอย่าทิ้งนะจ๊ะเพราะว่ามันมีรางวัลอยู่ใต้ฝาเด้อลูกค้ามันจะมีแต้ม
แค่อยู่แล้วกินสำเร็จรูปก็มีพี่น้อง สาวกำลังเกิดเกิดพี่น้อง หนูครับหนูพี่น้อง หามาใหม่ๆทุกมือพี่น้อง นี่ครับ หลายใส่หลายทาง
เอ็ม อยู่เป็นตัวเลขสีดำๆอยู่ใต้ฝาอย่าเอาไปทิ้งเด้เอาไปไว้ลุ้นของรางวัลนะคะเอาไปไว้ แจกของรางวัลได้อีกสำหรับในช่วงนี้แคมเปญใหม่เข้ามาแล้วนะคะกับแคมเปญที่มีชื่อว่า
ตลาดเช้าพี่น้อง
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลดหนี้หมื่นแสนล้านปีสองจ้า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สิแจกรางวัลอีกแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่วันที่สิบแปดนี้แจกทองคำมูลค่า สี่หมื่น บาทอีก ยี่สิบสอง รางวัลนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า
แตงโมสวยค่
ครับแมงโม่ครับปัก
มีแจกเอง
ะยี่สิบ
โม่ครับ
นะ
บาท
ถูกๆ
คะก็
ทุกลูก
ครับลูก
สามารถ
เลยค่
ใหญ่ๆครับยี่สิ
ลงไปลุ้น
ะ
บบาท
รางวัลกับเอ็ม
เอาลูก
แดงๆครับเปลือก
หนึ่งร้อยห้าสิบกันได้
หนึ่ง
บางครับ
เลย แล้วก็จะมีการประกาศผลนะคะสำหรับยี่สิบสอง
ปักแตงโมไม่ราเข้านะครับเปลือกบางนะครับ
รางวัลนี้ในวันที่
ซื้อแล้วบ่ผิดหวังครับ
แดงว่าแม่
สองมกราคมนะคะ
แดง
สองพัน
สุก
นั่งสิ
ห้าร้อย
ดีครับ
ปาดก้อนบ่ไอ้ปันผ้าออกมา
หกสิบแปดนั่นเองนะ
เปลือก
ปาด
คะ
บางครับเปลือกบาง
อันนี้รอเงินให้อีแม่สักก่อนเดี๋ยวสิบอกข่าวมากันต่อนะจ๊ะ
นะครับ ราคาถูกๆพี่น้องยี่สิบบาทเก้าบาทครับ รับประกันทุกลูกพี่น้องบ่ผิดหวังครับ
จ้าถ้าไม่แดงเอามาคืนค่ะเปลี่ยนลูกให้ค่ะ
ครับนี่ครับเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนให้เปลี่ยนนอดบ้านเลยเลยครับ เป็นบริการดีครับคนนำส่งฮอดบ้านก็มีครับพี่น้อง
ถ้าไม่แดงเปลี่ยนลูกให้เลยค่ะ อาจจะได้กูจักบาท โอ้ยดื้อเอาอันขาวมันผมแห้ง ขาว
ครับ อาหารสำเร็จพี่น้องเรา มีหลายอย่างครับไส้กรอก ปิ้งฮอทดอกครับ ต้มปิ้ง
โอ้ เอานั่นออกไล่
สำเร็จครับผม ปลาแห้งก็มีครับปลาร้า
เอากะลีตา นี่เฮ็ดหยังอยากอาย
ครับอาหารสำเร็จสำหรับเด็กน้อยไปโรงเรียนเช้าๆครับพี่น้อง
อ่ะลุกขึ้นหน่อยตี มันมันซ่อนตาว่า อายตา ตาไปละ
พันไม้ต้นไม้พี่น้องถูกๆครับ ต้นละสิบบาทห้าบาท ต้นไม้งามๆพี่น้องเอามาปลูกไปปลูก เฮ็ดสวนครัวพี่น้อง สวนครัวรั้วกินได้ บักหุ่งดอกแดงกับพี่น้อง เด็กน้อยครับเด็กเลี้ยงน้อยครับเด็ก ไอ้รูปหล่อก็มาครับ นะครับไอ้รูปหล่อ